ผู้ใหญ่บ้านผู้เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาเกาะใหญ่ ให้มีความเจริญให้มีความรุ่งเรือง ตามสถานการณ์เหตุการณ์ วันนี้ก็ได้ คุยกันในหลาย ๆ เรื่องได้มาสรุปมาได้ 3-4 เรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการทำเพลงระดับอำเภอ เพื่อที่จะหาข้อมูลต่างๆของดีในอำเภอว่าเรามีอะไรบ้างในอำเภอ แล้วจะทำมาเป็นเนื้อหาของเพลง แล้วก็จะได้ทำมิวสิกประกอบเพลง เพื่อที่จะเผยแผ่ในโอกาสต่อไป ในเรื่องที่สองนั่นก็คือเรื่องของการ ท่องเที่ยว ตอนนี้เราได้ ท่านกำนันคนใหม่ ก็มีการเปลี่ยนแปลงในการทำงานของการท่องเที่ยวตำบลเกาะใหญ่ ก็ได้ท่านกำนัน มนัสตุระ ซึ่งท่านเป็นกำนันใหม่ก็ได้มามอบให้มาประกาศแล้วก็มารองรับในการ